สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้นะครับพาเพื่อน FC นะครับมาเบิ่งนะครับ การเพาะเห็ดฟางนะครับ แบบกองเตี้ยนะครับ จากเปลือกมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งผมจะได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อน FC ได้เข้าใจจักนิดนึงนะครับ หลังจากนะครับที่เฮาตัดใยนะครับ เส้นใยเห็ดฟางนะครับนี่ 4 มื้อนะครับ 3 คืนนะครับ เพื่อน FC ก็สอบถามมาหลายนะครับ ว่าหลังจากตัดใยแล้ว จักมื้อเห็ดจึงจะจับเม็ดนะครับ แล้วก็อีกจักมื้อจังสิส่ำหัวไม้ขีด แล้วก็อีกจักมื้อจังสิได้เก็บว่าซั่นนะครับ เดี๋ยวทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษากะเดี๋ยวเฮ็ดคลิปตอบโจทย์ให้เพื่อน FC ได้เข้าใจนะครับ หลังจากที่เฮาตัดใยนะครับ 4 มื้อนะครับ 3 คืนนะครับ พอตัดผ่านไปได้มื้อที่ 3 นะครับ มื้อที่ 3 เขาก็จะเริ่มจับเม็ดนะครับ 3 หรือ 4 มื้อเนี่ยครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับอากาศที่เฮาให้นะครับ แล้วก็ถ้ามันฮ้อนหลายนะครับ ถ้ามันฮ้อนหลายเฮาก็เปิดให้ ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นก็บ่จำเป็นต้องเปิดนะครับ แต่สำหรับข้อเสียนะครับของการเปิดแปลงมากนะครับก็จะเฮ็ดให้แปลงนี่แห้งนะครับ แล้วก็การจับเม็ดนะจะช้านะครับ ถ้าเฮาปิดไว้ 3 ถึง 4 มื้อนี่ การจับเม็ดนะครับ ลักษณะการจับเม็ดนะครับ เพื่อน FC เห็นบ่ครับนี่ มีแต่เม็ด มีแต่ดอกเห็ดทั้งนั้นเลยครับ นี่คือเขาเอิ้นว่าจับเม็ดนะครับ จากเส้นฟางหรือว่าจากกากมันสำปะหลังครับ ให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับ คือจับเม็ดนะครับ มื้อที่ 3 อย่างมื้อที่ 4 นะครับ 3 ถึง 4 มื้อนะครับ FC จากนครพนมก็บอกว่าใจฮ้อนนะครับ ถ้าจากกากมันก็จะช้าแน่นะครับ นี่ก็เริ่มของผมนี่ มื้อที่ 3 จับเม็ดนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นอยู่ที่อากาศ ถ้าอากาศเฮาหนาว หรือวัสดุเพาะเฮาเป็นพวกกากมัน หรือว่ามันเปียกหลายก็จะช้าแน่ครับ ก็คงจะบ่เกิน 3-4 มื้อนะครับ จากตัดใยนะครับ นี่ครับ เพื่อน FC เบิ่งนะครับ นี่คือเดิน พอพัฒนาได้ส่ำนี่มันก็จะเป็นส่ำหัวไม้ขีดอย่างที่ผมว่านะครับ นี่ครับ เริ่มส่ำหัวไม้ขีดครับ เพื่อน FC ว่ามันเป็นหยังมันคือบ่ใหญ่ ใหญ่บ่ใหญ่มันอยู่ที่หนึ่งสารอาหารความชื้นนะครับ แล้วก็การให้อากาศนะครับ ถ้าเกิดว่าแปลงเฮามันร้อนหลายนะครับ มันร้อนหลาย ช่วงจังหวะนี้เฮาต้องให้อากาศนะครับ ที่ครับ ที่ว่าจับเม็ดนี่ครับ เฮาเปิดให้อากาศนะครับ ถ้าเฮาบ่ให้อากาศนะครับ มันจะมีผลลัพธ์ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับ ว่าหลังจากจับเม็ดแล้วบ่ให้อากาศ ในกรณีที่มันร้อนมากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี่ครับ ก็คือจะมีแต่เส้นใย มีแต่เส้นใยแล้วบ่พัฒนาการเป็นดอกนะครับ ถึงเป็นดอกก็มีแต่เส้นใยนะครับ มี FC จากอุบลครับ เขาก็สอบถามมาว่าเห็ดฟางเป็นหยังคือมีแต่เส้นใยแล้วบ่พัฒนาเป็นดอก ก็คืออากาศเฮา อากาศเฮามันร้อนเกินไป นี่ครับ ถ้าร้อนเกินไปล่ะ การระบายอากาศบ่ดี มีแต่เส้นใยนะครับ โอบดอก บ่พัฒนาเป็นดอกเลยนะครับ ถึงจะเป็นดอกใหญ่ก็ตามนะครับ จะเป็นขุยแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อน FC เบิ่งชัดๆ มันจะเป็นแบบเป็นขุยนะครับ เป็นดอกขาว โอบล้อมนะครับ โอบล้อมดอกเห็ดไป เดี๋ยวมาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ลักษณะ จะบ่ค่อยใหญ่นะครับ จะบ่ค่อยใหญ่ จะเป็นขุยขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นผลเสียทำเฮ็ดให้เห็ดเฮานี่ ดอก มีแต่เป็นขุยนะครับ บ่สวยนะครับ บ่สวยเลยนะครับ ครับ หลังจากนะครับ จับเม็ดนะครับ อีก 3 มื้อนะครับ 3 มื้อ 3 ถึง 4 มื้อครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับ จับเม็ด นับมา 3 มื้อนะครับ และอีก 3 มื้อก็จะได้เก็บ ฉะนั้นแล้วรวมจากการตัดใยมาก็คือประมาณ 7 ถึง 8 มื้อครับ สามารถเก็บดอกเห็ดได้ นี่ครับ อย่างตัวนี้ก็ประมาณมื้ออื่นครับ มื้ออื่น อย่างพวกนี้ก็ประมาณ 3 มื้อ สามารถที่จะเก็บดอกเห็ดได้นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้น อย่างที่ผมว่าอยู่ที่วัสดุเพาะ ถ้าฟางจะไวนะครับ หลังจากตัดใยมามื้อที่ 7 มื้อที่ 8 ที่ 9 นี่ ถ้าเพาะจากฟางนะ ได้เก็บเลยครับ อย่างผมเฮ็ดฟางในตะกร้า แต่ถ้าเกิดว่าเฮ็ดจากกากมันสำปะหลังหรือว่าเปลือกมันนะครับ แบบเทราดจะช้าแน่นะครับ แต่แบบแปลงนี่ก็จะไวกว่าแบบเทราดแน่นะครับ แต่จะบ่เกินกันครับ โดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หลังจากมื้อที่เพาะมื้อแรกนะครับ ลงแปลงเลย 14 ถึง 15 มื้อจะได้เก็บดอกเห็ดนะครับ ถ้านับจากตัดใยกะ ตัดใยก็ 4 มื้อนะครับ นับไปอีกนะครับ ประมาณ 7 ถึง 8 มื้อนะครับ ฉะนั้นแล้ว 4 มื้อบวกอีก 7 หรือ 8 มื้อครับ ประมาณ 10 กว่ามื้อนิดๆ นะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อน FC ก็ใจเย็นแน่นะครับ ใจเย็นครับผม แต่สำหรับเรื่องราเขียว ราเขียวนะครับ เพื่อน FC ก็สอบถามมา ซึ่งมันเป็นโรคนะครับ เป็นที่ปลอมปนมาจากเปลือกมันนะครับ ส่วนมากจะมาจากเปลือกมันสำปะหลังนะครับ นะครับ เนี่ยจะเป็นราเขียวปลอมปนมาแบบนี้ ถ้าเป็นบ่หลายเฮาก็เอาออกก็ได้ครับ แต่โดยรวมแล้วเขาก็จะพัฒนาไปได้นำกันกับดอกเห็ดนะครับ ก็บ่ต้องตกใจ ก็ปล่อยไปก่อนครับ เพราะว่าแก้ปัญหาบ่ได้ เพราะมันมาจากเปลือกมันสำปะหลัง สาเหตุอาจจะเป็นเชื้อรา ที่ว่าเปลือกมันสำปะหลังเฮามันเก่าจั่งซี้ก็เชื้อราก็จะได้เดินได้ไวนะครับ เดินได้ไวครับ ให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับ อย่างที่ผมว่านี่เห็ดรุ่น 4 นะครับ แต่ถ่ายให้เพื่อน FC เบิ่ง มื้อนี้มาเบิ่งทำความเข้าใจก็คือว่า หลังจากที่ตัดใยแล้วนะครับ ตัดใยแล้ว จักมื้อจับเม็ดส่ำหัวไม้ขีด หลังจากจับส่ำหัวไม้ขีดแล้ว อีกจักมื้อจั่งสิได้เก็บดอกนะครับ ก็ให้เพื่อน FC เบิ่งนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ เข้าใจ 3 ถึง 4 มื้อนะครับ ก็จะจับเม็ดนะครับ บ่แม่นว่า หลักการให้อากาศหลังจากที่ว่าจับเม็ดนะครับ เฮาก็ให้ จั่งให้อากาศก็ได้ครับ ถ้าอากาศเย็นนะครับ ก็ปิดไว้เลย บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนนี่ต้องให้เลยครับผม ต้องให้ เท่าที่ผมเฮ็ดนี่ผมจะให้ช่วง 3 มื้อแรกที่เฮาตัดใย บ่จำเป็นต้องให้ครับ ปิดไว้เลยครับ นี่ผมปิดไว้นะครับ เนี่ย อย่างมื้อที่ 3 มาหามื้อที่ 4 นะครับ เริ่มจับเม็ดแล้วเนี่ย ตอนนี้เฮาก็ให้อากาศแล้วครับ เปิดข้างแปลงแบบคือผมนี่ก็ได้ หรือจะเปิดหลังแปลงอย่างที่ผมว่า หรือว่าใส่ท่อ แล้วแต่ความสะดวกครับ ว่าสภาพอากาศเฮาเป็นจั่งใด มันลมแฮงบ่ ถ้าลมแฮงก็ใส่ท่อครับ ใส่ฟางคือผมว่านะครับ แต่อาจจะบ่เพียงพอ ถ้ามันระบายบ่ได้ก็หัวท้าย อย่างที่ผมเฮ็ดคลิปที่ผ่านไปนะครับ เปิดหัวท้ายก็ได้ครับ เปิดหัวท้ายให้ก็ได้ นี่อย่างนี้ผมจะเปิดประมาณ 15-20 นาทีนะครับ พออากาศมันเย็นลง เห็นว่าเห็นสมควรว่ามีอากาศดีแล้วครับ เฮาหายใจโล่งนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้ผมประยุกต์ อย่างที่ว่าผมประยุกต์ ผมเอาฟางมากบอีกรอบหนึ่ง มากบก้อนมันนะครับ ก็เริ่มออกนะครับนี่ เริ่มเป็นเส้นใย เริ่มออกเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับผมก็ขึ้นมานี่ครับ แล้วก็จะพัฒนาเป็นดอกเห็ดนะครับ เริ่มพัฒนาเป็นดอกเห็ดนะครับ เนี่ย ถ้าแบบนี้ก็คือส่ำหัวไม้ขีดนะครับ เริ่มนี่อีกประมาณ 3-4 มื้อนะครับ ก็จะดอกใหญ่นะครับ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับ เพื่อน FC เบิ่งนะครับ ครับ พาเพื่อน FC มาเบิ่งครับ หลังจากตัดใย 4 มื้อนะครับ จับเม็ด ก็อีก 4 มื้อนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะ เพื่อเป็นประโยชน์ เป็นกำลังใจนะครับ จั่งใดก็ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ